ลาเจอกับเพอร์นองเดสเลี้ยงจี้ขึ้นมาจังหวะนี้เวลาก็จะหมดแล้วนะครับนาทีที่ 80 กว่าๆปลายๆแล้ว มาที่ยูเซไหลมาป่าแลมนาทีสุดท้ายแล้วป่าแลมป่าแลมยังไง open up ไปป่าแลมป่าแลมป่าแลมซัดลูกนี้โอ้โหแล้วเป็น 90 นะครับนาทีที่ 90 ยิงลูกนี้ก็ไปชนะเฉยเลยนะครับโอ้โหลูกนี้ป่าแลม สาวกฟีฟ่าโมบายห้ามพลาดกันเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาแพ็คราคาดีๆ มีที่นี่ที่เดียวนะจ๊ะ Inback เพจสำหรับคอเกมฟีฟ่าปลอดภัยถูกทะลุมิติ เปิดมานานกว่า 10 ปี ยืนยันจากเพจที่มีผู้ติดตามกว่า 500,000 คนนะครับ เปิดบริการทุกวัน รับเติมในระบบ ID Pass สะดวกปลอดภัย รวดเร็วทันใจ ไม่มีประวัติโดน refund 100%มีใบเสร็จรับประกันเต็มจำนวน ไม่เคยทิ้งลูกค้า รับผิดชอบทุกเคสนะครับ สนใจกดที่ลิงก์ปักหมุดได้เลยนะครับ หรือจะแอดไลน์ก็ได้นะครับ @inback เติมเกม มีแอดด้วยนะครับ อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง inchch ของเราด้วยนะจ๊ะอ้อเกมอื่นก็มีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง inchch สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็อยู่กับกิจกรรม headtohead นะครับก็จะเป็นการรีวิวตัวนักเตะนะครับสำหรับ Key Player ในคลิปนี้นะครับก็จะพิเศษสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นนักเตะตัวฟรีเลยนะครับที่ว่าแจกฟรีนะครับจากกิจกรรม UCL นั่นเองนะครับก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากตัวนี้เลยนะครับแฟรงค์แลมพาร์ดนั่นเองนะครับก็เป็นตำนานจากทีมเชลซีนะครับแล้วก็สัญชาติอังกฤษด้วยนะครับสำหรับแลมพาร์ดในการนี้นะครับก็ให้มาที่ OVR 110 กันเลยนะครับแล้วก็มาในตำแหน่ง CM นะครับ boost ที่ให้มานะครับเป็น boost การมองนะครับแล้วก็มีเท้าที่ถนัดนะครับให้มาเป็นเท้าขวานะครับขวา 5 ซ้าย 4 นั่นเองนะครับพลังงานนะครับอยู่ที่กันที่ 9 ช่องนะครับ skill move นะครับใช้ได้แค่ 3 ดาวเองนะครับราคาณปัจจุบันตอนนี้มันไม่สามารถขายได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ EA เขาไม่ได้ปล่อยให้ขายได้สำหรับตัวแฟรงค์แลมพาร์ดนั่นเองนะครับมันก็จะมีอยู่แค่ 2 กรณีเท่านั้นเองนะครับก็คือเก็บไว้เล่นนะครับหรือว่าจะเอาไปทำ Exchange เอาไปทำแลกเปลี่ยนในตัวของกิจกรรม UCL เพื่อเอาไอคอน 111 นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้มันแล้วแต่เพื่อนๆพี่น้องนะครับว่าจะเอายังไงนั่นเองนะครับก็มีน้องๆถามกันเข้ามาว่าจะเก็บไว้เล่นดีไหมหรือว่าจะเอาไปทำ Exchange ดีเลยนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะลองเอาแฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยมาลองเล่นกันดูก่อนนะครับจะได้รู้ว่าเขาเก่งไม่เก่งยังไงมาดู stat ไส้ในกันสักนิดนึงนะครับ stat นะครับให้มาเป็นที่การเร่งความเร็วนะครับ117นะครับแล้วก็ความเร็วการวิ่ง102นะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่กลางๆนะครับการเลี้ยงลูกนะครับ132นะครับการควบคุมบอล140เลยนะครับ agility ความคล่องแคล่วว่องไวอยู่ที่109ผมมองว่ามันน้อยไปสักหน่อยหรือเปล่านะครับสำหรับ stat นะครับ speed ต้นก็ไม่ได้เร็วมากด้วยนะครับการจบสกอร์นะครับ131นะครับพลังยิง136นะครับการยิงลูกไกล141นะครับการคุมตำแหน่ง128ค่อนข้างที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับแล้วก็เน้นไปจุดหลักๆเลยจุดเด่นๆก็น่าจะเป็นลูกการยิงไกลนั่นเองนะครับลูกกลางอากาศนะครับอยู่ที่106นะครับกระโดด jumping 105อันนี้ก็อยู่ในส่วนของกลางๆนะครับแล้วก็ส่วนสูงของนักเตะเนี่ยอยู่ที่ประมาณ184เซนติเมตรนะครับตัว work rate เนี่ยมันอยู่บุกกลางรับก็กลางเนี่ยผมมองว่าตัว work rate เนี่ยไม่โอเคนะครับแล้วก็ skill แฝงที่ให้มานะครับมีอยู่ด้วยกัน4อันนะครับก็คือฟรีคิกทรงพลังนะครับส่งลูกไกลยิงประตูจากที่ไกลนะครับแล้วก็เล่นเพื่อทีมโอ้โห น่าจะยิงไกลดีนะครับสำหรับตัวแฟรงค์แลมพาร์ดนี้นะครับก็เดี๋ยวเราก็จะไปลองดูค่าความสามารถของเขาใน rank กันนั่นเองนะครับแล้วเราตอนช่วงท้ายคลิปเราค่อยมาวิเคราะห์กันอีกทีนะครับว่าจะเก็บไว้เล่นดีนะครับหรือว่าจะเอาไปแลกทำ Exchange ดีนั่นเองนะครับ ไปครับ มาครับตอนนี้เราก็เข้ากันมาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมก็ยังอยู่ในเสื้อของอาร์เซนอลเช่นเคยนะครับสำหรับ line up ที่ผมใช้นะครับก็ขอเปลี่ยนแผนสักนิดนึงนะครับจะได้มีตำแหน่ง CM นั่นเองนะครับก็ใช้ในระบบ 4 2 4 นั่นเองนะครับก็เอาแฟรงค์แลมพาร์ดยืนตรงกลางนะครับคู่กับตัวเปเล่นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูความสามารถของแฟรงค์แลมพาร์ดในการ์ดนี้กันนั่นเองนะครับสำหรับบทวิเคราะห์ค่าความสามารถนะครับเพื่อนๆพี่น้องที่อยากจะรู้ว่าในมุมมองของพี่มองว่าการ์ดนี้เป็นยังไงก็เดี๋ยวดูคลิปให้จบมาคุยกันช่วงท้ายคลิปแล้วกันนะครับตอนนี้มาดูเกมกันก่อนนะครับบอลอยู่ที่ทีมผู้เยือนโกมอง ไหลออกมาตรงกลางครับเบนเซม่าจังหวะนี้แทงออกมาที่ตีซอนตีซอนอ้าวยังไงลูกนี้หลุดมาได้เฉยเลยเอ้าตีซอนยิงเข้าไปเฉยเลยลูกนี้อะไรเอ่ยโอ้ จังหวะแกหลุดไปได้ยังไงเอ่ยนะครับลูกนี้โดนแต่หัววันเลยผมนะครับ โดนขึ้นนำมา1-0นะครับโอ้โหเวลายังมีอีกเยอะนะครับยังมีให้แก้มืออีกนานซาร่ายังไงโดนปั๊มไว้ครับจังหวะนี้โรเบร์ตสัน ได้เป็นลูกทุ่มนะครับบอลอยู่ที่ฮาคิมี่ ทุ่มไหมครับตรงกลางมีนะครับโฟเลอร์แทงออกมาที่แลมพาร์ดจังหวะนี้เลี้ยงจี้ขึ้นมานะครับเล่นเชนใส่ไม่ได้ก็ open half ไปซัดลูกนี้โอ้โห เรียบร้อยเลยครับตีเสมอเป็น1-1นะครับและเป็นลูกยิงไกลของแฟรงค์แลมพาร์ดเลยนะครับอันนี้ผมมองว่าเป็นน่าจะเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับค่อนข้างที่จะยิงไกลดีนะครับสำหรับแฟรงค์แลมพาร์ด โอ้ ลูกนี้ซัดด้วยซ้ายเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกสักนิดนึงนะครับดูความคล่องแคล่วว่องไวสักหน่อยเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้นี้ยิงอย่างเดียวยังไม่ทันได้เลี้ยงหรือจับบอลสักเท่าไหร่นะครับตอนนี้บอลอยู่ที่เบนเซม่า 1-1 แล้วนะครับปาดออกมาขวาที่ผู้มาเยือนโมดิกตัดเข้าในมาจังหวะนี้ไหลมาเบนเซม่ายังไงเอ่ยมองหาเพื่อนแล้วยังไงจังหวะนี้จะไหลไหมดึงจังหวะรอเพื่อนครับเตะออกมาติดเอาละครับอยู่ที่เฟอร์ดินานด์แทงออกมาจังหวะนี้ที่โฟเลอร์ปาดออกมาที่มาเน่ไหลมาจังหวะนี้ซาร่ายังไงซาร่ายังไงดึงอยู่จังหวะนี้แลมพาร์ดหลุดมาอีกแล้วจังหวะนี้เลี้ยงจี้มาซัดตรงนี้แลมพาร์ดโอ้โห ประตูมันปัดออกไปได้นะครับเกือบไป ได้เป็นแค่ลูกเตะมุมจังหวะนี้โยนเข้ามาเล่นสั้นๆที่แลมพาร์ดถึงไหมไม่ถึงครับบอลยังอยู่ที่เปเล่เปเล่ไหลมาจังหวะนี้เฮอร์นองเดสหมุนอยู่หาเพื่อนอยู่ยังไงโดนตัดได้ไหมอยู่ที่เฮอร์นองเดสยังไงโดนแย่ไว้ฮาคิมี่ไหลเข้ามาโฟเลอร์ซัดด้วยขวาโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ แล้วเป็น 2-1 นะครับขึ้นนำจากลูดี้โฟเลอร์นั่นเองนะครับโอ้โหลูกนี้ยิงเฉียบคมมากนะครับสำหรับโฟเลอร์ ไหลมาจังหวะนี้กดด้วยขวา มาดูเกมกันต่อนะครับ2-1แล้วนะครับ key player ของเราก็มีไป1ประตูแล้วนะครับเมื่อกี้นี้สำหรับแฟรงค์แลมพาร์ด ให้มานะครับที่ โลเซนโซให้มาที่โมดิกตรงกลางครับเบนเซม่าปาดตามช่องมาสวยเลยจังหวะนี้โมดิกเลี้ยงจี้ขึ้นมาจะหลุดหรือเปล่าปาดเข้าในมาเลยมาหมดไหมยังไงยังเก็บได้ครับอยู่ที่ตีซอนพยายามจะยึกยักยึกยักพยายามจะเลี้ยงไหลเข้ามายังไงเปเล่ฉกมาได้ลูกนี้เอาแล้วครับมาที่ซาร่าเลี้ยงจี้ขึ้นมาจังหวะนี้ยังไงมองหาใครอยู่ยังไม่ให้นะครับตรงกลางมีไหลมาแล้วโฟเลอร์เลี้ยงจี้ขึ้นมาครับจังหวะนี้รอดูก่อนนะครับแลมพาร์ดเราอยู่ไหนเนี่ย work rate มันไม่ดันนะแลมพาร์ดมันเลยตกไปอยู่ต่ำๆนี่ครับผมมองว่าตรงนี้ปัญหาเลยนะครับ work rate มันดันไม่สุดนะครับเขาเลยยืนต่ำมากเลยนะครับไม่ค่อยเติมขึ้นมาเท่าไหร่เลยแลมพาร์ด ผมมองว่าอันนี้น่าจะเป็นจุดหลักๆเลยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตัว skill move นะครับใช้ได้3ดาวนะครับคนที่เป็นสาวก lane change นี่คงจะต้อง ตัดทิ้งเลยนะครับจังหวะนี้มาที่ซาร่าผิวมาแล้วไงเอ่ยเลียงจี้ขึ้นมาเลยครับหน้าประตูมีจะโยนหรือเปล่าดึงจังหวะรอโอ้โหแลมพาร์ดเติมช้าเหลือเกิน work rate มันไม่สุดเนี่ยครับกว่าแกจะวิ่งมาเติมได้ ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะครับสำหรับแฟนเชลซีตัวนี้นะครับแฟรงค์แลมพาร์ดตำนานเชลซีนะครับบอลอยู่ที่อาฟานไดยังไงยังเตะเขี่ยวมาได้ครับที่กูตัวให้มาครับฮาคิมี่ปาลงมาแลมพาร์ดทีมออกมาที่ซาร่าพลิกมาสวยเลยจังหวะนี้ยังไงซาร่าเลี้ยงหนีมาโอ้โหจังหวะนี้ผิวจริงซาร่าอย่างเอ่ยหน้าประตูมีครับจะโยนหรือเปล่ารอแลมพาร์ดมาเติมเมื่อไหร่จะมาทักทีแลมพาร์ดไม่มาอีกแล้วโอ้โหแก เติมไม่สุดนะครับจังหวะนี้โดนสวนด้วยเบนเซม่ายังไงมีช่องให้ไหมให้มาทางซ้ายสวยเลยครับยังไงลูกนี้เปเล่ซัดลูกนี้กูตัวปัดทิ้งออกมาได้ครับจะเก็บมาทันหรือเปล่าหรือปล่อยออกยังไงกูมองเลี้ยงปาดเข้ามาครับจังหวะตรงไหนมีโมดิกหมุนอยู่จังหวะนี้จะให้ไหมโมดิกกดลูกนี้โอ้โหก็ไม่ผ่านมือกูตัวนะครับ โยนเข้ามาจังหวะนี้โมดิกมงเคลียร์มาได้จังหวะนี้ซ้ำก็ติดครับบอลอยู่ที่ฮาคิมี่ไหลมาเฟอร์ดินานด์เอาละครับมาที่โฟเลอร์มีช่องแล้วทะลุมาที่ยูเซปาดออกมาที่ซาร่ายังไงลูกนี้วิ่งมาไหมแลมพาร์ดป่าแลมเรามาไหมป่าแลมอยู่ไหนป่าแลมไม่มายิงจี้มาก่อนซาร่ายังไงดึงไหมจังหวะนี้ปาดออกมาโฟเลอร์ไหลมาป่าแลมกดด้วยซ้ายโอ้โหเรียบร้อยเลยครับแล้วเป็น 3-1 ยิงนะค่อนข้างดีนะครับป่าแลมนะครับแต่ผมมองว่ามันมีปัญหาสำหรับตัว work rate นะครับแกเติมช้าแกไม่ค่อยเติมนะครับแกเติมไม่สุดนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ lane change ใช้ไม่ได้นะครับ ดูเกมกันต่อนะครับสำหรับความคล่องแคล่วว่องไวผมมองว่าอยู่ในเกณฑ์ที่กลางๆนะครับไม่ได้หวือหวาแล้วก็ไม่ได้พิวอะไรมากมายนะครับก็ตามสไตล์ของแฟรงค์แลมพาร์ดออกมาที่แลมพาร์ดเลี้ยงจี้ขึ้นมาเนี่ยความเร็วพอใช้ได้นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่กลางๆเนี่ยดูความคล่องแคล่วว่องไวไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ด้วยนะครับอันนี้ที่เล่นไม่ได้ติดเทรนให้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเอาไปเล่นจริงๆก็คือควรจะติดเทรนสักหน่อยนะครับจะได้ช่วยขุนมันขึ้นอีกมาอีกสักนิดนึงนะครับสำหรับแฟรงค์แลมพาร์ดในการนี้อันนี้ผมลองด้วย stat pure ๆไม่ได้ติดเทรนให้เลยนะครับจังหวะนี้โดนปั๊มยังไงน่าจะจบด้วยสกอร์นี้แล้วหรือเปล่านะครับ90นาทีแล้วนะครับ น่าจะเป็นชัยชนะของผมนะครับแล้วก็มี2ประตูจาก key player ของเราด้วยนะครับแฟรงค์แลมพาร์ดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามีช็อตสวยๆของแฟรงค์แลมพาร์ดมาให้ดูกันนะครับสำหรับบทวิเคราะห์รอท้ายคลิปนะครับ มาดูจังหวะนี้ยูเซเลี้ยงจี้ขึ้นมาหน้าประตูมีโอ้โหวิ่งตามมา3ตัวยังไงลูกนี้ปาดออกมายูเซซัดลูกนี้โอ้โห ประตูมันปัดออกไปได้ครับ เดี๋ยวลูกมงจะลองกดมาที่เบอร์8แฟรงค์แลมพาร์ดป๋าแลมเขาแล้วป๋าแลมเรียบร้อยเลยครับป๋าแลมมงลูกนี้ ลูกกลางอากาศเตะมุมนี่ถือว่ามงก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับป๋าแลมของเรา โยนเข้ามาจังหวะนี้เบอร์8หย่อยๆยังไงเอ่ยมงเรียบร้อยเลย มาดูในเกมนี้กันบ้างครับซาร่าเลี้ยงจี้ขึ้นมาครับยังไม่ไปอยู่ปาดเข้าในมายูเซไหลมาแลมพาร์ดป๋าแลมกดด้วยขวาลูกนี้โอ้โห ลูกยิงไกลค่อนข้างที่จะดีมากนะสำหรับป๋าแลมตัวนี้นะครับไปติดเทรนถ้าเกิดจะเล่นต้องติดเทรนสัก30เนี่ยผมมองว่าลูกยิงน่าจะโอเคเลยนะครับ มาดูในเกมนี้กันต่อครับฮาคิมี่ให้มาที่ซาร่ายังไงซาร่าผิวอยู่ไหลมาป่าแลมพยายามจะหาช่องเลี้ยงจี้มาป่าแลมหมุนมาเลยครับจังหวะนี้ป่าแลมเข้าขวาไกลๆลูกนี้โอ้โหเป็นไงครับลูกยิงไกล คมกริบเลยนะครับสำหรับป่าแลม โอ้ลูกนี้ป่าแลมผ่านของเรากดด้วยขวาหมุนวนมาก่อนครับลูกนี้แล้วกดด้วยขวาเต็มข้อ มาดูในเกมนี้กันต่อป๋าแลมหมุนอยู่จังหวะนี้ยังไงเลี้ยงจี้ขึ้นมาไม่มีเลนเชนก็ open up ซัดลูกนี้ติดโฟลเลอร์ซัดลูกนี้ก็โอ้โห ปัดได้ครับประตูเหมือนเดิมนะครับจะลงที่หัวเบอร์8ของเราป๋าแลมอยู่ข้างหลังนุ้ยไวๆยังไงป๋าแลมมงเรียบร้อยเลยครับ ลูกเตะมุมนี้มงค่อนข้างที่จะบ่อยเลยนะครับสำหรับป๋าแลมของเรา เลือกกดลงที่หัวเบอร์8เลยนะครับแล้วก็วิ่งขึ้นมามง มาดูจังหวะนี้กันต่อซาร่ายังไงเจอกับมาเคติโอ ยังไงเลี้ยงจี้ขึ้นมาจังหวะนี้ซาร่ายังไงยังไม่ไปไหลมาป่าแลมไกลๆไหมป่าแลมกดด้วยซ้ายไกลๆลูกนี้โอ้โหยิงเหมือนแป๊กๆเลยครับแต่ก็ยังเป็นประตูได้ เกือบจะไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ลูกนี้ป่าแลมก็กดเข้าไป ยึกยึกยักยักอยู่ซาร่าไหลมาแตะเข้าซ้ายไหมครับลูกนี้ป่าแลมซัดด้วยซ้าย มาดูในเกมนี้ซาร่าเจอกับเพอร์นองเดสเลี้ยงจี้ขึ้นมาจังหวะนี้เวลาก็จะหมดแล้วนะครับนาทีที่80กว่าๆปลายๆแล้วมาที่ยูเซไหลมาป่าแลมนาทีสุดท้ายแล้วป่าแลมยังไง open up ไปป่าแลมซัดลูกนี้โอ้โหแล้วเป็น90นะครับนาทีที่90ยิงลูกนี้ก็ไปชนะเฉยเลยนะครับโอ้โหลูกนี้ป่าแลม ช่วยชีวิตไว้เลยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ มาดูในเกมนี้ 90+4 แล้วนะครับช่วงท้ายเกมนี้ป๋าแลมเราก็ไม่เบาเหมือนกันนะครับจังหวะนี้ไหลมาป๋าแลมยังไง open up ไปหนึ่งป๋าแลมยังไงเลี้ยงจี้มาหมุนวนมาจังหวะนี้กดด้วยขวาโอ้โหเรียบร้อยเนียนกิฟ ลูกนี้กดเต็มข้อเลยนะครับสำหรับป๋าแลมแลมพาร์ดของเรา โอ้โห ลูกยิงไกลหน้ากรอบเขตโทษนี่ หวังผลได้ 100% นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปเพจเวทคลิปนี้นะครับ key player ของเราก็คือป๋าแลมนั่นเองนะครับแฟรงค์แลมพาร์ดนั่นเองนะครับก็เอามาว่ากันสำหรับบทวิเคราะห์เข้าความสามารถของเขาก่อนนะครับแล้วเราก็ค่อยมาวิเคราะห์กันว่าควรจะเก็บไว้ใช้ดีหรือว่าเอาไปทำ exchange ดีนั่นเองนะครับสำหรับป๋าแลมตัวนี้นั่นเองนะครับก็ผมมองว่า ความเร็วเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่กลางๆนะครับไม่ได้หวือหวาไม่ได้เร็วแล้วก็ไม่ได้ช้าอะไรนะครับเลี้ยงลูกดีไปกับบอลได้ดีความคล่องแคล่วว่องไวเนี่ยผมมองว่ามันน้อยไปสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะเอาไปเล่นจริงๆควรจะติดเทรนให้เยอะเข้าไว้นะครับอย่างน้อย30เลยได้ยิ่งดีเลยนะครับเท้าซ้าย4ไม่มีปัญหานะครับยิงได้นะครับเท้าขวาก็โอเคอยู่แล้วนะครับพลังงานโอเค skill move เนี่ยบอกเลยว่าเป็นปัญหามากสำหรับคนที่เล่นต้องการเล่น lane change บ่อยๆนะครับเพราะว่ามันใช้ lane change ไม่ได้ได้แค่3ดาวส่วนมากก็ได้แค่ open up ไปนะครับแล้วก็ส่วนอย่างอื่นนะครับที่เป็นจุดเด่นๆหลักๆเลยที่ผมมองเห็นได้ชัดเลยก็คือลูกยิงไกลนั่นเองนะครับเพราะว่าลูกยิงไกลใน stat ให้มาถึง141นะครับแล้วก็แถมมี skill แฝงยิงประตูจากที่ไกลเนี่ยอันนี้ผมมองลูกยิงไกล3ดอก2หรือว่าอะไรสักอย่างของพวกนอกกรอบเนี่ยแฟรงค์แลมพาร์ดเขาทำได้ดีเลยนะครับลูกมงลูกกลางอากาศมีให้เห็นบ้างนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่สำหรับตัวนี้นั่นเองนะครับผมมองอย่างนี้นะครับสำหรับคนที่เป็นแฟนเชลซีอยู่แล้วนะครับคนที่ต้องการจะเก็บแฟรงค์แลมพาร์ดไว้ใช้ก็ควรจะติดเทรนให้เยอะเข้าไว้นะครับอย่างน้อยถ้าเทรนเต็ม30ได้ก็ถือว่าโอเคนะครับแต่คนที่ไม่ใช่แฟนเชลซีนะครับผมมองว่าเอาไปทำ Exchange ดีกว่านะครับเพราะว่าไอ้ตัว Exchange ที่ ได้รับไอคอนตัว111นะครับมันใช้110แค่2ตัวเองนะครับก็มีตัวเนี้ยเป็นแฟรงค์แลมพาร์ดเป็นทุนแล้ว1ตัวนั่นเองนะครับแล้วก็เอาตัวทำที่ทำ Exchange มาอีกสัก1ตัวสำหรับตัว110ก็บวกกันเป็น2ตัวไปเอา111ดีกว่านั่นเองนะครับก็ความคิดเห็นของผมนะครับถือว่าเป็นความเห็นส่วนตัวแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็สั้นๆนะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าถูกใจกด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยก็ดีนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของผมนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้คงต้องไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ